บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกมครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบเอสจะมาหาแนวทางการกำจัดมังกรแบบง่ายๆ มาฝากกันครับ นี่เข้ามาดูในทีมก่อนเลย ก่อนอื่นนะฮะ นี่โครงสร้างทีมแบบนี้นะครับ โดยการปรับค่า stat ตามนี้ ขอให้ speed ตัว damage นำพวกตัว healer และก็ buffer นะครับ อย่างเทโอกับลินเน็ตเนี่ยนะฮะ เพื่อให้ส่งเสริมการ buff ติดนะครับ ต่อมานี่ skill set ช่วงแรกก็ให้เน้นน้ำแข็งแล้วก็ดาบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอ turn ต่อมาอาจจะมีการสุ่มกาชาปองนิดหน่อย ถ้าลุ้นโชคดีอาจจะได้ธนูขวานหรืออะไรก็ แล้วแต่นะฮะ โอเค และ passive ก็ตามนี้เลยนะครับ ของสวมใส่ จริงๆ ถ้ามีกันเวทขอให้ใส่กันเวท หรือจะให้ดีเน้นสมดุลก็ได้นะครับ โอเค ประดับก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมนะฮะ แค่ปรับ speed ให้ดีขึ้น จะใส่ประดับโจมตีกายหรือโจมตีเวทก็แล้วแต่นะฮะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ แต่พร้อมแล้ว this is the answer
強敵です。気をつけましょう。
ช่วงแรกนะครับ เอสจะพยายาม control break แล้วก็พอถึง turn ห้าค่อยเบรกมัน stun ทีเดียวเลยครับผม ก่อนอื่นเลยทำอย่างนี้ พยายามเลี้ยงหลอดเลือดให้อยู่กึ่งกลางระหว่างขวานน่ะ เส้นขวานกับธนูเนี้ยนะฮะ ให้อยู่กึ่งกลางนี้ โอเค อันนี้ก็ทำการนี้ก่อน เปิดไปแค่หกฮิตแล้วกันฮะ แล้วก็แบบนี้ครับ
力を捨てろ。評価よ。狂い酒。
クルター・グラキウス。
君には治療が必要だよ。
ありがとうございます。
なかなか考えがいがあるね。
จากนั้นนะฮะ นี่ ก็ค่อยทำการแบบนี้ไปครับ แล้วก็ให้โซเฟียลดนี้ไปอีก
私が。
ก็จะเหลือประมาณนี่หกฮิต แล้วก็ buff อีกสักหน่อย อืม ของเวโอล่าก็ลดประมาณนี้ฮะ
すべてを奪う。丸裸にしてやる。
譲れよ。
評価よ。狂い酒。
クルター・グラキウス。
君には治療が必要だよ。
いい作戦があるんだ。
เอาละ จากนั้นนะฮะ พอตอนนี้ยังเป็น turn สามอยู่ แนะนำว่าให้ทำแบบนี้ ปึ๊บ ให้ลดมาสักแบบนี้ประมาณ หก
私が。
ตบด้วยสมุดดีกว่า ตบแค่รอบเดียวพอครับ แล้วก็เบรกด้วยนี่ เคซี่คลาวเดอร์ ผสมกับนี่ คัมมิ่งคัท
私だってできるんだから。
พยายามชาร์จให้เป็นขั้นสุด
とっておきだよ。
ก็จะเป็นสี่ฮิต
任せろ。
コラプスチャージ。
譲るよ。
あなたの心を乱します。
クルター・グラキエス。
君には治療が必要だよ。
助かった。いや、どうする？
โอเค แล้วจากนั้นนะฮะ ก็ค่อยลด
始めよう。
เพิ่มอันนี้ต่อไป แล้วก็เอาแค่ สามฮิตกับนี่ฮะ โอเค ขอตบสมุดไปอีกหนึ่งที อันนี้ก็ทำแบบนี้ครับ
あとはよろしくね。
力を捨てろ。
あなたの心を乱します。
クルター・グラキエス。
えいや。あいた。
どうしましょう。
มาแล้วจากนั้นนะฮะ ก็ให้ทำแบบนี้
見せてあげる。
หนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ เพื่อประเมินดู damage นะฮะ
私だってできるんだから。
任せろ。
コラプどうよ。負けるわけにはいきません。クルター・グラキオス・シンプレックストリオ。
氷を切り裂け。
力を届けます。攻め時だね。
โดยในจังหวะนี้นะครับ นี่ ให้กลับมาที่นี้ ฮิวก่อน
診察の時間。
เอาแบบเร่งให้สูงสุดไปเลย แล้วก็อย่างนี้ เอาแค่เบาๆพอ เพราะว่าเส้นเนี่ยมันน่าจะคาบมาถึงตรงนี้แล้ว เอาเบาๆพอ ส่วนเซเล่ก็ประมาณนี้
うん、へい。
いくよ。
เพิ่มพลังป้องกันตัวเองหน่อย
守るために戦うわけにはいきません。クルター・グラキエス・シンプレックストリア。
氷よ切り裂け。
一旦
君には
โอ้
引くね。
治療が必要だよ。
ดูเหมือนว่า
相手の動きをよく観察しましょう。
จะเข้าใกล้เส้นเส้นติดชาแล้ว ต้องระวังหน่อย
よし、任せろ。
อันนี้ Triple Burst อันนี้สับขวานกับลด
任せて。
debuff หน่อยครับ
始めよう。
当たらないよ。うっ、あとはよろしくね。
力を捨てろ。
いや。
ถ้าคราวนี้ปิดน้ำแข็งก็หนึ่ง
俺がやる。
สอง แล้วก็สาม
診察の時間。
ตามนี้เลยนะฮะ
私だってできるんだから。
ก็จะเป็นสิบฮิต
くらえ。
行くぞ。受け取れ。
任せろ。
三連番。一旦素敵だね。
君には治療が必要だよ。
いやいや。
どう奪うか。
จริงๆแล้วเอก็แอบพลาดเหมือนกัน เหมือนประเมิน damage ผิดไปนิดเดียว โอเค แล้วก็ต่อมาให้เพิ่มไปอีก
よし、任せろ。
สามฮิต แล้วก็ให้ อ่ะไล่โล่น้ำแข็งไป
私が。
เทโอ คอย ตีขวาน กับ เฟเร่ ทำแบบนี้เป็นสิบฮิต
私だってできるんだから。
พอสิบฮิตปุ๊บ อืม ค่อยทำแบบนี้ค่ะ ครับ โอเค
危ない危ない。
行くぞ。受け取れ。
任せる。
三連番。
譲れよ。
評価よ、狂い酒。
三佐立ち。おっとっと、あいた。
โอเค
いや。
จุดนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เริ่มติดชาแล้ว แต่ตอนนี้การติดชาไปติดที่สแกโคก็ถือว่าแก้สถานการณ์ได้ดีนะฮะ ต่อมา
へい。
ให้ทำอย่างนี้
行きます。私が。
ก็หนึ่ง และไซรัสทำแบบนี้ครับ
ちょっと失礼。
แล้วก็บัฟเลย
見守っていて。出番ね。
แล้วจากนั้นก็เพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษของคุณป้าขี้เมา จัดไปเลยหนึ่งบทเพลง
任せる。どうよ。譲るるわけにはいきません。クルター・グラキウス・シンプレックストリオ。
あとは任せた。
氷を切り裂け。
任せるよ。
力を届けます。
ありがとう。
チャンスです。
แล้วจากนั้น turn สิบเอ็ด
集中していこう。
นุกให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ฮะ
う
とっておきだよ。
これが私の覚悟。
แล้วก็ finale ครับผม
コラプスチャージ。負けるわけにはいきません。クルター・グラキウス。終わりです。やりました。
ก็อาจจะมีจุดหนึ่งที่ต้องตินิดหน่อยฮะ ก็คือให้ระวังเรื่องเส้น damage พยายามตอนที่เบรกครั้งที่สองอ่ะ พยายามอย่าให้มันเลยจุดระหว่างขวานกับธนู ถ้ามันเลยตรงนั้นไปอ่ะ มันจะมี debuff ที่เวลาแยกเขี้ยวอ่ะ ตีสามฮิตอ่ะ จะทำให้ติดชาได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะฮะ อ่า ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ ก่อนที่จะจบรายการคลิปนี้นะครับ นี่อย่าลืมอาลาที่ต้องหาก็คือคุณป้าช่างเมาส์นะครับ
何を考えているのかな。
เนี่ยครับ เพื่อเอา Assault Lineage นะฮะ ที่เป็นแผนการสำคัญที่ทำให้ buff Lineage กับ buff ของคุณป้า stack กันเป็น Total Attack สามสิบ turn ได้ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อน พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ